สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพีท Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้นะคะหน้าโดยใช้เครื่องสำอางที่เป็น favorite of the year นะคะ พีทอาจจะลงคลิป favorite ไปก่อนหรือลงคลิปนี้มาก่อน พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันนะ เราจะใช้เครื่องสำอางที่เราชอบมากๆ ชอบที่สุดในปีนี้มาแต่งหน้าลุคนี้เพื่อนๆชมกันนะคะ จริงๆลุคนี้เนี่ยก็เป็น favorite look เหมือนกัน เป็นลุคที่พีทชอบแต่งแต่งบ่อยเป็นลุคง่ายๆลุคที่ถ้าไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงแล้วเนี่ยก็จะแต่งลุคนี้มา แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนบ่อยๆ ก็คือสีปากอาจจะมีส้มบ้างแดงบ้างชมพูบ้างนูดบ้าง แต่ว่าเวลาที่แต่งนูดออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆชมกันทุกคนเลย ก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะคะทำให้รู้สึกว่า วันนี้แต่งหน้าดีละรู้สึกรอด โอเคค่ะทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะว่าพีชแต่งหน้าลุคนี้ยังไงเครื่องสำอาง favorite ต่างๆ ที่เราบอกว่าเราใช้แล้วชอบมากๆอย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะวันนี้ที่จะใช้ตัวแรกเลยคือ Sun and Park Long Keep Base ค่ะ เป็น base แบรนด์นี้เป็นของเกาหลีนะคะ แล้วพีชก็มีโอกาสได้ซื้อมาลองตอนที่ไปเกาหลีรอบที่เดือนตุลาคมอะ ลองมาหลายวันแล้วรู้สึกชอบมาก base ตัวนี้นะคะ ผิวแบบกระจ่างใสขึ้นแล้วเครื่องสำอางติดทนขึ้นด้วยนะคะ คือแบบตัวนี้สำหรับพีทอะมันช่วยให้ผิวของเราดูดีขึ้นนะคะ ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ต้องการจะแต่งหน้าหนาหรือว่าอะไรเงี้ย ตัวนี้ตัวเดียวจบแล้วตามด้วยแป้งผสมรองพื้น work มาก บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยอิน cushion มากจริงๆ แล้ว cushion ที่ชอบมากๆ หลายคนก็คงจะรู้ไม่อยากจะอวยหลายรอบนะคะ นี่คือ L'Oreal Paris True Match Cushion ค่ะ เป็น cushion ที่โปรดมากๆ พีทใช้G1 Gold Ivory นะคะ อ๋อ คือเราไปเกาหลีมาแล้วเขาอะมีวิธีการลง cushion ที่ไม่ใช่การอย่างนี้ลงไปบนผิวนะคะ เขาจะใช้การ ปาดลงบนผิวเลย ปาดไปเลยนะ แล้วเวลาปาดก็คือพยายาม เขาบอกว่าพยายามปาดให้ไปตามแนวขนของเรา มันจะให้ลุคที่ดูธรรมชาติกว่า ซึ่งจริงๆ เราไม่ได้ต้องการความธรรมชาติขนาดนั้นนะ เราต้องการการปกปิดระดับหนึ่ง แต่พีชอาจจะลงอย่างนี้ก่อนตามที่เขาบอกเลยนะคะ ก็คือปาดเข้าไป แล้วก็ค่อยๆ กดเฉพาะจุดที่เราต้องการปกปิด จริงๆรู้สึกดีใจมากที่แบบเพื่อนๆไปซื้อ cushion ตัวนี้ตามแล้วบอกว่าชอบแล้วบอกว่าดีคือเราดีใจมากๆอะตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเวลาที่เราแนะนำอะไรใครไปเราก็อยากจะให้เขามีความรู้สึกเจอประสบการณ์เดียวกับเรานะคะแต่อย่างที่บอกทุกชิ้นทุกอย่างผลิตภัณฑ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น makeup สกินแคร์ hair product body care มันอยู่ที่ตัวบุคคลมันอยู่ที่สภาพผิวของแต่ละคนแล้วก็อยู่ที่สภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตของเราที่ไม่เหมือนกันดังนั้น อยากให้ลองก่อนนะพีทอยากให้แบบ weight น้ำหนักบล็อกเกอร์หรือว่าแม้กระทั่งพีทรีวิวเองเนี่ยก็หาร2หารครึ่งแล้วเราวิเคราะห์ดูว่า ทุกอย่างอ่ะมันเหมาะกับเราจริงๆหรือเปล่าก่อนที่จะซื้อมานะคะ นี่ให้ดูความกริบ รักมาก จบจาก cushion นะคะพีชจะใช้คอนซีลเลอร์สำหรับใต้ตานะคะแต่ว่าจริงๆเดือนปีนี้ไม่ใช่เดือนนี้ปีนี้เรามีชอบ2ตัวก็คือ NARS Creamy Concealer กับตัว Gino McRae Under Eye นะคะถ้าพีชไม่ต้องการความปังพีชจะใช้ตัวนี้เพราะมัน brightening ได้เหมือนกันแล้วเบากว่านะคะแต่ถ้าใครที่ต้องการการปกปิดมากกว่าพีชแนะนำ NARS นะน่าจะ ค่อนข้างปกปิดได้มากกว่าอันนี้เราแค่ต้องการ brightening ใต้ตานะคะ ผิวผสมแบบพีชนะคะถ้าลง cushion แล้วไม่ลงแป้งเนี่ยคือรับรองได้ว่ามันจะเยิ้มแล้วก็ไม่ทนนะคะวิธีการลงแป้งของพีชเนี่ยตอนนี้คือหลังจากใต้ตาที่เราลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วใช่ไหมเราจะทำการ bake ใต้ตาเลยนะคะเพื่อให้คอนซีลเลอร์มันอยู่ทนขึ้น ก็คือการแตะแป้งเยอะๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็ เกลี่ยๆนิดนึงให้ริ้วหายก่อนแล้วก็ค่อยโบกเข้าไป อย่างนี้นะคะ แต่พีก็จะลงเฉพาะเนี่ยช่วง T-zone ของเรากับใต้ตารวมถึงข้างจมูกที่จะหลุดบ่อยแต่ว่าบริเวณแก้มอะไรเงี้ยเราจะใช้วิธีการปัดเอานะคะแป้งที่คุมมันดีที่สุดที่พีชใช้มาแล้วชอบและยังเหลือเยอะแยะมากมายนะคะตัวนี้คือ Lady Audrey Skin Decorations Loose Powder นี้เป็นสีตลับม่วงมันจะเป็นแป้งโทนเหลืองนะคะ เรา bake ไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง bake ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะแล้วก็ปัดออกเลยค่ะ มันก็จะทำให้ช่วงใต้ตาของเราเนี่ยแน่นแบบ แน่นมากจริงๆอันนี้ confirm เลยไปออกกำลังกายอะส่วนอื่นมันแต่ใต้ตานี่ยังแน่นปักอยู่เลย แล้วก็ใช้แป้งนะคะลงบริเวณคิ้วของเราด้วย ดินสอเขียนคิ้วกันบ้างนะคะปีที่แล้วเนี่ยเป็น favorite ปีนี้ก็ยังคงเป็น favorite นะคะสำหรับ Merrezca Perfect Eyebrow Pencils นะคะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆมากๆแล้วเป็นอะไรที่ถูกและดีคือพีชชอบมากอะต่อให้ไปใช้ยี่ห้ออื่นก็ต้องกลับมาที่ยี่ห้อนี้พกทุกกระเป๋าทุกทริปต้องมีไว้นะคะ เขียนเลยแล้วกัน <laughs> คือคิ้วที่ได้จากดินสอแท่งนี้ค่ะ พีชรู้สึกว่าเป็นคิ้วที่คมชัด แล้วก็สามารถเขียนแบบเรียงเส้น ให้ความคมได้ตามต้องการด้วยปลายที่มันเล็กแล้วเนื้อดินสอที่มันไม่นุ่มจนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป สีที่ได้ก็ชัด ชอบอะ รักเลย palette เขียนคิ้วแบบฝุ่นที่เป็น favorite นะคะ นั่นก็คือ Heavy Rotation ค่ะ ตัวนี้พีชใช้สีน่าจะเป็นเบอร์ 2 นะคะ หยิบมาใช้บ่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ใช้เนี่ยคิ้วของเรามันดูเป๊ะ แล้วก็ปังแถมติดทนด้วยนะคะ กับแปรงเขียนคิ้วที่ขาดไม่ได้เลย Zoeva ค่ะ ตัวนี้มีประมาณ 3 อันแล้วอะพกแบบไว้ที่บ้านไว้ที่คอนโด พกอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางด้วย คือ มันให้คิ้วที่เป๊ะดีมากชอบค่ะ และ Mascara Q of the Year นะคะ ได้แก่ Can Make Color Change Eyebrow ค่ะ คือสีทุกอย่างมันพอดีกันหมดเลยก็เลยชอบ เดี๋ยวพี่จะใช้ palette เขียนคิ้วแล้วก็ไล่ดั้งกันหน่อยนะคะ เวลาแต่งตานะคะ พี่จะชอบติดสติกเกอร์ตา 2 ชั้นค่ะ จะมี 2 แบบที่เป็นแบบสติกเกอร์เลย แล้วก็เป็นแบบตาข่ายนะคะ ถ้าเราต้องการลุคที่เบาหน่อย พี่จะใช้เป็นสติกเกอร์ แต่ว่าถ้าต้องการความปังมากๆเนี่ย พี่จะใช้เป็นตาข่ายนะคะ วันนี้เราขอใช้เป็นสติกเกอร์ละกัน เพราะว่าลุคที่เราจะแต่งเนี่ยไม่ได้แน่นไม่ได้ปังมาก อันนี้ก็เป็นของบอกต่อนะคะ คือพี่หากล่องมันไม่เจอก็เหลือแต่สภาพแบบกระจัดกระจายกันไป เวลาติดสติกเกอร์ตา 2 ชั้นนะคะ พีชก็จะติดบริเวณ เขาเรียกนะรอยพับเปลือกตาของเราเลยนะคะ ตึ้ง นี่แต่พีชติดแบบเข้ามาใกล้หัวตานิดนึงเพื่อให้หัวตาของเรามันเปิด ประมาณนี้ แตกต่างไหมก็ไม่ <laughs> นี่ก็แตกต่าง Eyeshadow Base ปีนี้นะคะ บอกเลยว่ารักมากต้องมีต้องพกแนะนำทุกคนที่รู้จักนะคะ นั่นก็คือ NYX Lingerie Lit นะคะ เป็นคล้ายๆกับ Liquid Eyeshadow สีที่พี่ชอบใช้เนี่ยมี New Romance มี Sweet Cloud แล้วก็อีกอันนึงคือ Nude to Me นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะใช้ตัวที่เป็น New Romance ตัวนี้จะแบบสี Rose Gold นิดนึง วันนี้เราก็จะแต่งตาโทน Peach Rose Gold อะไรอย่างเงี้ย เป็นโทนที่พี่แต่งบ่อยมากแล้วหลายคนชอบนะคะ ลงเลย เนี่ย เนื้อมันแบบเข้มข้นมากแล้วก็pigment ดีมาก อายแชโดว์ที่ชอบมาก ๆ ในปีนี้และหยิบมาใช้ทุกครั้งไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ นั่นก็คือ Too Faced Sweet Peach Palette ค่ะ ที่พี่เอา palette นี้มาพูดอะจริง ๆ ตอนแรกจะไม่เอา palette นี้มาโชว์ เพราะว่ามันเป็น limited edition แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขากลับมาทำใหม่ แล้วก็ มีวางขายแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าใครกำลังมองหาหรือว่าดูรีวิวพีชครั้งก่อนแล้วชอบอยากจะติดตาม อยากจะไปสอยเพิ่มก็จัดมานะคะ หอมพีชมากเลยอะแล้วเป็นสีที่สวยทุกสีชอบทุกสีเลยจริงๆ คือทุกสีมีความดีงามหมดเลยนะ เราจะเริ่มด้วยสีแรกที่พีชหยิบแบบแตะบ่อยที่สุดก็คือ Cobbler อ่านยากเหลือเกิน Cobbler ตรงนี้นะคะ แตะมา คือจะเป็นสีที่ร้อยลงหลัง ลงแบบช่วงหางตาอย่างเงี้ยให้เงาที่ดูแบบเป็นธรรมชาติ แปรงแต่งตานี้ดีมาก อันนี้ฮาคุโฮโดะนะคะ ถ้าใครอยากได้แปรงฮาคุโฮโดะแนะนำร้านพี่นกเลย Cozy Blush จัดเต็ม แล้วก็ใช้สีน้ำตาลตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือ Charm I'm Sure ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆที่ หยิบมาใช้บ่อยเช่นกัน ขอบตาล่างนะคะ พีชก็จะใช้สี Caramelize นะคะ เป็น บรอนซ์เข้มๆที่มี shimmer เบาๆนะคะ ลงขอบตาล่างเลย เดี๋ยวพีชจะใช้สีพีชตรงนี้นะคะ แตะลงบริเวณกลางเปลือกตาเลยนะคะ เพิ่มความแบบมุ้งมิ้งเข้าไปหน่อย มันก็จะเพิ่มแบบ hint ของสี พีช บนเปลือกตาของเรานะคะ เสร็จแล้วง่ายมาก อายไลเนอร์กันดีกว่า อายไลเนอร์นะคะพีชชอบอายไลเนอร์สีน้ำตาลเข้มมากๆ มันให้ตาของเรารู้สึกหวานขึ้นแล้วก็ดูแบบไม่คมมากจนเกินไปนะคะ ดินสออายไลเนอร์ที่ใช้บ่อยมากๆก็คือของเธอนั่นเอง ตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าแบบเบลอไปหมดแล้ว เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ หยิบมาใช้บ่อยมากๆ แล้วก็ลงบริเวณขอบตาบนกันก่อนเลย แล้วก็เขียนขอบตาล่างด้วยค่ะ แต่ว่าพีชจะไม่ให้มันชนกันนะ เราจะแบบเว้นที่ว่างตรงนี้ไว้นิดนึง ตาเราจะได้ดูโตขึ้นนะคะ เกลี่ยเกลี่ยเล็กน้อย แบบเมจิกที่พีชชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้คือ K Palette One Day Tattoo Real Lasting Eyeliner นะคะ เป็น eyeliner ที่สีดำสนิทดำเข้มด้วย แล้วก็ติดทนด้วยนะคะ ลงเลย มาสคาร่านะคะมีทั้ง High End แล้วก็ Drugstore เลยนะคะสำหรับ Drugstore เนี่ยขอเทใจให้กับ Maybelline Big Eye Barbie นะคะเห็นว่าพีชใช้บ่อยมากๆเลยตัวนี้รวมถึงพกไปหลายๆทริปนะคะ กับอีกตัวหนึ่งซึ่งแบบว่าราคาสูงหน่อยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือทางแบรนด์เคยส่งมาให้ลองแล้วก็ใช้จนชอบมากแล้วอันเนี้ยคือต่ำเองซื้อเองควักเงินแบบ หลักพันเพื่อซื้อมาสคาร่า Lancôme Grandiose Smudge Proof Mascara นะคะแต่ตัวนี้บอกก่อนว่า ถ้าใครที่หนังตามันมากๆอาจจะไม่อยู่นะจ๊ะอันนี้ปัดขนตาล่างอีกอันหนึ่งปัดขนตาบนโอเคดี ขนตาปลอมปีนี้นะคะก็ถ้าให้แบบอินที่สุดชอบที่สุดเวลาติดนะคะก็คือ Horse Hair Lashes จาก Nessie Choice นะคะเป็นขนตาปลอมขนม้าพี่จะมีเบอร์หนึ่ง M01 ที่เราติดบ่อยๆชอบอันนั้นมันจะแบบฟูๆนิดนึงแต่วันนี้เราจะเบาหน่อยนะคะพี่จะใช้เป็น F23 นะคะก็เคย บอกว่าเป็น favorite ไปแล้วในสักเดือนหนึ่งพี่จำไม่ได้อันนี้ขอแกะอันใหม่เลยนะคะเพราะว่าอันเก่าเนี่ยใช้จนเยินแล้วจริงๆติดไปมาก ส่วนตัวแล้วอะพีชชอบขนม้ามากกว่าขนมิงรู้สึกว่าขนม้ามันดูฟูฟ่องฟุ้งๆมากกว่าแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะแต่ขนมิงเนี่ยพีชว่ามันจะมีความแบบสะพรึงอยู่ในระดับหนึ่งถ้าใครชอบแบบขนตาแบบแน่นๆสะพรึงสะพรึงอะไรเงี้ยมิงก็น่าจะตอบโจทย์อะจบไปสำหรับขนตาปลอมนะคะเดี๋ยวมา contour แล้วก็ ปัดแก้มกันเลย contour นะคะ palette ที่ใช้แล้วชอบ ประจำปีนี้เลยนะคะก็คือ Zoeva Contour Spectrum นะคะเป็น palette ที่พี่คิดว่าครบแล้วก็พกพาได้สะดวกด้วยจะมีทั้ง contour แล้วก็ bronzer มีแป้งที่เป็นสีเหลืองไว้ไฮไลท์กับตรงนี้มันจะเป็น shimmer แต่ shimmer นี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ความรู้สึกพี่คือมันทองๆยังไงไม่รู้รู้สึกว่าแบบ ไม่ใช่อ่ะแต่ว่าสองอันเนี้ยชอบมากใช้บ่อยมาก contour กันก่อนเลยนะคะ Blush on ที่พี่ชอบมากๆ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นในคลิปเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้คือ Passion Wheel Powder Blush on the Road นะคะ สีที่พี่จะใช้วันนี้เนี่ยคือ A Sip of Tea on Abbey Road คือเป็นแบรนด์ที่ตั้งชื่อสีได้ยาวมาก <laughs> เบื่อทุกครั้งเวลาที่ต้องอ่านชื่อนะคะ เป็นเนื้อ matte นะคะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็ติดทนสีสวย มีสีให้เลือกเยอะ แบรนด์คนไทย แล้วก็อะไรหลายๆอย่างอ่ะ พีชเคยชอบที่เป็น blush cream ของเขาแล้วใช่ไหม แต่ปีนี้หยิบตัวที่เป็น powder มาใช้บ่อยกว่านะคะ สีจะเป็นโทนส้มนม หลายคนน่าจะชอบนะคะ เนื้อดีมากจิกสีออกมาแบบ ชัดเวอร์ ไฮไลท์ก็น่าจะเดากันได้นะคะ The Balm Manizer Sister ค่ะ ชอบมาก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 เลย ตัวนี้คือพี่ใช้ Mary Lou อยู่แล้ว แล้วก็ชอบ แล้วก็มันพกพาสะดวกดีอะค่ะ ได้ทั้ง 3 สีเลย เดี๋ยวพี่จะแตะ Mary Lou ก่อนนะ จากนั้นก็จะลง แล้วก็จะใช้สี Betty Lou อีกนิดนึงนะคะ เราไม่ค่อยได้ใช้ Betty Lou ให้ชมเลย มันจะเป็นบรอนซ์ เป็น shimmer bronzer พีชก็จะลงทับช่วงที่เราลง bronzer ไป มันก็จะให้แบบความ glow ของหน้าเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบหน้ามันมากๆ หรือว่าผิวแบบเป็นหลุมสิวแบบพีชอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ควรจะเท่าไหร่หรอก ไม่ควรจะทำเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็จะไปเน้นแต่เราชอบอะมันดูแบบ ฉ่ำดี ลิปประจำปีนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น liquid lipstick ค่ะ วันนี้พีชขอเลือกโทนนูดมาแต่งให้ชมกันแล้วกันเนาะ จริงๆ มีหลายโทนมากๆเลยก็ไปดูฉบับเต็มที่เป็นรีวิว favorite of the year นะคะ สีนี้เนี่ยเป็นสีที่ทาแล้วคนชมเยอะมาก คนชอบเยอะมาก รวมถึงตัวพีชเองก็ชอบส่วนตัว คือเป็นสีนูดที่ดีมากนะคะ นั่นก็คือ Colourpop Ultra Satin Lip สี Magic Wand ค่ะ จะลองให้ดูปากมันดูแบบอวบอิ่มดีมากเลยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Favorite Look โดยใช้เครื่องสำอาง Favorite of the Year ประจำปี 2016 นี้นะคะ คือตั้งใจทำคลิปนี้มากเพราะว่าอยากจะนำของที่ชอบ แล้วก็เดี๋ยวเรามีรีวิวแยกไปเป็น Favorite of the Year เนี่ย เอาของทั้งหมดนั้นมาแต่งหน้าในลุควันนี้ให้ชมกันนะคะ โดยลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่พีชชอบแต่งมากๆ แต่งบ่อยมากๆ แต่ว่าส่วนมากจะเปลี่ยนสีลิปมันก็เลยจะดูแบบแตกต่างกันนิดนึง คือเป็นลุคที่ รีบๆแต่งเพื่อที่จะได้อัดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็จะมีคนถามว่า เฮ้ย พี่พีทไม่มี how to หรอ ลุคนี้มี how to ไหมอยากดูอะไรเงี้ย ก็ เอาไปปรับแปลงนิดหน่อยนะคะ อาจจะแบบใต้ตาอาจจะน้อยลง หรือว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ smoky เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง หรือเบาลงอีกหน่อย แล้วแต่จริงๆก็คือมีการปรับ แต่ว่าส่วนมากส่วนใหญ่เลยเนี่ย ลุคที่พีทแต่งแล้วก็ ไม่ค่อยมี how to เป็นลุคที่แบบอยู่ๆก็โผล่มา ลุคหน้านวลๆนุดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะ แต่งง่ายๆ จริงๆไม่ยากเลย ลองไปฝึกฝนตามกันดูนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามกันมาตลอด 1 ปี แล้วก็ ใครหลาย ๆ คนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว หรือตั้งแต่พีทเพิ่งเริ่มทำคลิปกด subscribe เป็น 10 คนแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังอยู่กับเราก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ รู้สึกซึ้งใจมาก ๆ แล้วปีนี้เรามีคนติดตามเกิน 100,000 คน ซึ่งเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของพีทมาก ๆ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะ สัญญาว่าจะมีคลิปวิดีโอดีๆ มีอะไรอยากให้เราทำคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย อยากให้พีทปรับปรุงตรงไหนพีทจะพยายามนะคะ เพื่อที่จะได้มีคุณภาพวิดีโอที่ดีขึ้น แล้วก็เพื่อนๆจะได้มีความรู้สึกสนุก แล้วก็happy enjoy กับการดูวิดีโอของพีทนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พีทด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยนะถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ bye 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 สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพีท Wonderpeach นะคะ และในคลิปนี้นะคะพีทมี favorite of the year มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก็เป็นเครื่องสำอางต่างๆ ที่พีทใช้แล้วชอบมากๆในปีนี้นะคะ